สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีมีนและลัคนามีน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อในเดือนตุลาคมต่อเนื่องกลางเดือนถึงปลายเดือนนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สามสิบเอ็ด ตุลาคมเป็นวันสุดท้ายครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้สองต่อ เหลือเวลาอีกแค่เก้าวันนะครับเอ่ออย่ามัวแต่รอไปออกันอยู่ปลายเดือนนะ เพราะว่ามันคิวมันจะเต็มนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ดูได้นะครับ ยังไงใครมีตังค์อ่ะรีบมาดูก่อนตั้งแต่กลางเดือนเนาะ อย่ารอให้ถึงปลายเดือน เพราะว่าเข้าใจนะบางคนเขาเพิ่งเงินเดือนออกนะครับ ตรงปลายเดือนเขาก็จะมาดูปลายเดือนกันส่วนใหญ่ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะดูก็ต้องมาดู ถ้ามีเงินอ่ะก็รีบมาดูก่อนดีกว่า บันเนตจัดการดีๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะไม่ได้ดูได้เนาะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเดือนที่ สิบเอ็ด ของปี อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วครับ อี พี แรกเราพยากรณ์ไปแล้วดาวย้าย ใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้ อี พี แรกนะครับ ส่วน อี พี นี้เป็นการพยากรณ์ ห้า เรื่องสำคัญ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ ซึ่งเราไม่ได้พยากรณ์ ห้า เรื่องสำคัญเนี้ยมาถึง สอง เดือนแล้ว เนื่องจากว่า กันยาตุลาเนี่ยเป็นดาวย้ายเยอะนะครับ ก็เลยแบ่งเป็นอย่างละครึ่ง ก็เลยไม่ได้พยากรณ์เนาะ ส่วน อี พี อี พี เนี้ยนะครับ มาพูดถึงเรื่องของ อ่า ห้าเรื่องสำคัญ เพราะว่าดาวย้ายคลิปที่แล้วน้อยเนาะ ก็เลยมาพูดตรงนี้นั่นเองนะครับ มาติดตามรับฟังกันเลยในเดือนพฤศจิกายนครับ ผู้ที่เกิดราศีมีนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนามีนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีมีนตรงนี้ ไม่มีดาวกุมลักกุมราศีเกิดแล้วนะครับ ว่างเปล่าชั่วคราวนะครับ ประมาณกุมภาพันธ์กลางเดือนเดี๋ยวจะมีดาวเสาร์ย้ายกลับคืนมานะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวของคนราศีมีนก่อนขณะนี้โคจรอยู่ในเรือนกรกฎภพเรือนปุตตะ ซึ่งเป็นเรือนที่ดีเรียกว่าตำแหน่งราชเกณฑ์นะครับ เป็นเกณฑ์พิเศษของดาวพฤหัสบดีนะครับ คือดาวพฤหัสบดีจะมีเกณฑ์ของเขาอ่ะเป็นเป็นเกณฑ์พิเศษตามจริงมันจะมีเกณฑ์ของ พฤหัสเสาร์ราหู นะครับ มันจะมีเกณฑ์ด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ค่อยพยากรณ์เท่าไหร่นะครับ หมายถึงดูดวงฟรีเขาจะไม่ค่อยพยากรณ์กันนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่การแบบอนุมานคร่าวๆ ลงลึกไปก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไร ยกเว้นมาดูส่วนตัว มันจะรู้ว่าอ๋อคนเนี้ยมีดวงแบบเนี้ยตั้งแต่เกิดเลยนะ มันจะได้เป็นแบบนั้นแบบนี้อ่านเนี้ยจะอธิบายแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเป็นดาวจรมันแป๊บๆเนี่ยครับ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อยได้พยากรณ์กัน นักพยากรณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ พอดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งราชเกณฑ์เนี่ยหมายถึง เอ่อดวงที่เป็นเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกอะไรนะ คล้ายๆโหรหลวงสมัยก่อนที่เป็นหนังจักรๆวงๆเห็นไหมครับเขาเรียกว่าราชครูนะครับเออตำแหน่งราชครูหรือ โหรหลวงนั่นแหละครับนั่นแหละเขาเรียกว่าตำแหน่งราชเกณฑ์ซึ่งเป็นเป็นเกณฑ์ที่หมายถึงผู้รู้ผู้ที่เป็นนักปราชญ์อะไรประมาณนี้ดังนั้นดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งนี้ถือว่าดีมากๆแต่มันหมายถึงการเรียนรู้ครับปุตตะหมายถึงการเรียน ส่วนพระหัสบดีก็หมายถึงการเรียนดังนั้นเข้าสู่ตำแหน่งการเรียนเรียนเยอะๆครับคำว่าเรียนไม่ได้หมายถึงว่าต้องไปลงเรียนวิชาใหม่ในปริญญาตรีปริญญาเอกอะไรเงี้ยจะเรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้แต่การเรียนรู้รอบตัวต่างหากเรียนสิ่งที่เป็นงานเช่นสมมติว่า เราทำออฟฟิศอย่างเงี้ยแต่เราต้องทำ Excel เป็นอย่างเงี้ยครับต้องทำ Word เป็นต้องปริ้นงานเป็นต้องอ่า present งานเป็นทำ PowerPoint ขึ้น present เป็นอะไรแบบเงี้ยคือให้เราไปเรียนรู้บางอย่าง โดยเฉพาะด้านเนี่ยให้มันรู้จริงรู้จังพวกเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่าเรียนรู้แต่ไม่ได้หมายถึงว่า จบทำงานแล้วต้องไปเรียนปริญญาต่ออันนี้ไม่เกี่ยวครับจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ไม่เกี่ยวกันเนาะแต่ที่บอกว่าเรียนรู้ในที่นี้หมายความว่า เรียนในสาขาสิ่งที่ตัวเองต้องทำเพิ่มเติมโอเคทีนี้ เรามาดูกันต่อครับที่ ดาวพฤหัสบดีใช่ไหมไปอยู่ในปุตตะตนุสถิตเรือนปุตตะนะครับเป็นอุดมหาอุดเนี่ยหมายถึงเจ้าโปรเจกต์คือหมายถึงไอเดียมันฟุ้งนะครับ คือไอเดียฟุ้ง ก็เป็นด้านดีนะเพราะไอเดียมันทำให้คนเนี่ยขับเคลื่อน ไม่ได้หมายถึงคิดแต่เรื่องเก่าๆซ้ำๆเดิมๆสิ่งที่มันทุกข์อย่างนั้นนะครับอันเนี้ยปุตตะหมายถึงความสุขดังนั้นจึงหมายถึงคุณเห็นอะไรบางอย่างแล้วคุณรู้สึกมีแรงบันดาลใจ คือพูดง่ายๆว่าคนราศีมีนช่วงเนี้ยจะมีแรงบันดาลใจจะมีไอเดียจะเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นมันก็ถูกใจไปหมดอยากจะทำอยากจะเป็นอยากจะได้เห็นเขาทำได้ก็อยากได้บ้างเห็นเขาทำก็อยากจะทำบ้างเห็นแล้วมันน่าสนุกเนาะเห็นแล้วมันน่าจะได้เงินเยอะเนาะน่าจะได้รวยกว่าเดิมเนาะอย่างเงี้ยอ่ะก็ทำก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเขาเรียกว่าไอเดียนะครับแต่ข้อเสียไม่ไม่เรียกว่าข้อเสียเรียกว่าข้อติงแล้วกันข้อติงเนี่ยมันหมายถึงไอเดียมันฟุ้งเกินไปมันอาจจะทำให้เราอ่ะจับเจ็บเนื้อหาสาระยากทำให้เราแบบ เขาเรียกอะไร มัน มันยากที่จะโฟกัสอ่ะ ดังนั้นเราควรจะโฟกัสกับ บางสิ่งบางอย่างที่เหมาะกับเราคืออันดับแรกสิ่งที่เหมาะผมจะแนะนำให้ฟังก็คืออันดับแรกนะ เราต้องเลือกในสิ่งที่เราถนัดก่อนนะครับอันดับแรกคือสิ่งที่เราถนัดอันดับที่สองคือสิ่งที่เรา เอ่อรู้นะครับอันดับที่สามก็คือสิ่งที่เราชอบถ้าเราทำสิ่งที่ชอบอาจจะกัดก้อนเกลือกินคือได้เงินแต่ได้เงินไม่พอที่จะ ที่จะหาในอนาคตข้างหน้าแต่ถ้าถนัดนะทำไปก่อน ทำแล้วอยู่ตัวค่อยไปทำในสิ่งที่ชอบก็ได้เพราะเรามีเงินทุนแล้วถูกไหมครับ เรามีเงินทุนแล้วเรามีความมั่นคงแล้วได้เงินเดือนหน่อยไม่เป็นไรหรอกแต่เราก็ต้องสร้างตัวเองก่อนเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องทนทำไปก่อนในสิ่งที่ไม่ได้ชอบแต่ว่าทำได้ดีถนัดโอเค เอ่อ เอายกตัวอย่างผมนี่แหละ อันนี้ไม่อายพูดได้เพราะว่ามันคือวิทยาทาน ได้บุญก็หมายความว่าผมเนี่ยก่อนจะมาอยู่จุดเนี้ยผมก็เคยประสบความล้มเหลวมาหลายอาชีพแต่เป็นส่วนมากเป็นการค้านะครับแล้วก็ เออก็บอกพูดตรงๆว่ามันก็คือเจ๊งนั่นแหละครับอืมเพราะว่าเราอ่ะมีแค่ passion แต่เราหมายถึงความชอบแต่เราไม่ได้ เอ่อโฟกัสถึงอนาคตข้างหน้าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรายอ่าเขาเรียกว่าอะไรต้นทุนที่เราได้มาเนี่ยมันคือของพ่อแม่พ่อแม่เป็นคนออกให้เพราะว่า เอ่อ ผมอยู่คือจบมาเนาะผมก็ทำงานกับที่ ครอบครัวที่กงสี แต่ว่าพี่ชายก็เลยมาทำต่อผมก็เลยต้องออกมาแล้วก็มาทำคือผมไม่อยากทำงานกับกงสีอะ เพราะว่างานนี้ผมไม่ชอบ แต่ว่าทำช่วงแรกต้องอดทนทำเพราะช่วยพ่อช่วยแม่ไปก่อนแล้วก็ พอพี่เขาพี่เขาอะไปซิ่วแล้วก็เลยมา มาต่อมาทำต่อผมก็แต่พี่เขาทำได้พี่เขาโอเคแต่ผมไม่ชอบผมก็เลยโอเคออกมามาทำธุรกิจของตัวเองดีกว่าแต่เงินมันก็ไม่ได้มากพอที่ คือหมายถึงว่าพ่อแม่เขาก็กลัวนะว่าเราจะไปได้ไม่ไม่ไม่ถึงฝั่งฝันนะครับเขาก็ให้แบบ พอพอคิดว่าที่เขาจะให้ได้ แต่ไม่ได้เยอะนะครับก็เลยทำให้บางทีมันก็ แต่คืออันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งที่ที่มันเป็นข้อเสียสำหรับผมเนาะแต่ว่าข้อเสียจริงๆเนี่ยผมก็มาคิดย้อนหลังทีหลังว่าเราโทษพ่อแม่ไม่ได้เพราะว่าเงินทุนเนี่ยทุกคนมีจำกัดเนาะบางคนอาจจะไม่ได้จากพ่อแม่บางคนอาจจะได้แบบ เออไปกู้ยืมมาอะไรเงี้ยมันก็มีจำกัดแต่ว่าเราอะมีแค่ passion แต่เราไม่ได้มี goal ที่ที่มองเห็นทางอะครับเราไม่ได้ทำความเข้าใจมากมายเพราะตอนนั้นเนี่ยแค่อยากหลุดออกจากกงสีเพราะเราไม่อยากทำ ก็ดิ้นรนออกมาขอโทษครับ ก็ดิ้นรนออกมาเราก็เลยทำทำไปสุดท้ายมันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จเนาะสุดท้ายก็เลยมาอยู่จุดนี้นะครับแต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยนอยู่เดี๋ยวไม่เล่าแล้วกันเอาเป็นว่ามันถึงจุดนี้ดังนั้นเนี่ยมันก็ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะแนะนำว่า มีแต่ passion มันไม่มีประโยชน์ มันไม่มีประโยชน์ คือมันมันทำได้นะถ้าคุณมีเงินกินอยู่แล้วแต่ถ้ามันไม่มีเงินกินอ่ะมันมันไม่ควรทำเพราะว่าโอเคมันอาจจะได้รายได้นะครับแต่ว่าบางทีมัน มันกินอยู่ระยะยาวไม่ได้มันไม่มีเงินเก็บอืมมันแค่กินอยู่ได้เฉยๆอะอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยคิดว่า อ่ะก็เลือกจากสิ่งที่เราถนัดก่อนอันดับแรกพอเรามีเงินเยอะพออ่ะเราอยากไปทำงานที่ประสบความสำเร็จเรารู้สึกกดดันในสิ่งที่เราไม่ชอบเราอยากทำในสิ่งที่ชอบโอเคก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วเราก็ออกมาได้จะได้ อ่าเขาเรียกว่า balance มันให้ถูกเนาะแล้วก็ขยับขยายเติบโตไปอีกทีหนึ่งก็ว่ากันไปโอเคจบนะครับทีนี้ ดาวการงานนะครับในเดือนนี้ของคนราศีมีนก็คือดาวพฤหัสบดีนี่แหละก็นี่แหละกัมมปุตตะนี่แหละ ก็หมายถึงจะมีไอเดียฟุ้งอยากทำนู่นทำนี่บางคนจะมีงานเสริมงานจ็อบทำนะครับทำได้เลยครับมียิ่งได้รายได้เพิ่มด้วยนะครับเอ่อต่อไป กัมมปุตตะคนที่ตกงานจะมีงานนะครับหมายถึงว่าจะมีงานเข้ามาอาจจะได้เรียกสัมภาษณ์อย่างเงี้ยครับหรือจะได้เรียกทำงานอันนี้ถือว่าดีเพราะได้ตำแหน่งอุดหรือมหาอุดเนี่ยหมายถึงมันสูงส่งมันมันโดดเด่นนะครับรู้ไหมว่าอุดเนี้ยโดดเด่นนะสมมติว่าคุณไปประกวดร้องเพลง บางคนที่ได้เกษตรจะเป็นคนที่เคยผ่านเวทีมาหลายเวที แต่ไม่ได้ร้องดีมากแต่เราอะโดดเด่นเรื่องการร้องมากเลยคือแบบมาครั้งแรกแต่เสียงไม่เพราะที่สุดโดดเด่นที่สุดเขาจะเลือกคนที่เป็นอุดเลือกคนที่โดดเด่นที่สุดเพราะอุดเนี่ยหมายถึงมากดังนั้นเนี่ยโดดเด่นมากดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เข้าตากรรมการที่สุดไม่ใช่เกษตรนะครับเกษตรเนี่ยหมายถึงว่าโอเคมีพื้นฐานมาดีเรียนร้องเพลงมานู่นนี่นั่นแต่ร้องยังไม่ดีเท่าอุดเลยครับหรือไม่ก็อ่ะโอเคเธออาจจะไม่หน้าตาดีเธออาจจะเสียงร้องเพราะก็จริงแต่ว่าคนเนี้ยเขาร้องเพราะแต่ไม่ได้เพราะเท่าเธอเท่าเกษตรแต่ว่าอุดเนี่ยร้องเพราะเพราะประมาณแบบที่เขาต้องการแล้วก็หน้าตาดีแล้วก็ movement อะไรดีทุกอย่างทุกอย่างเหมาะเจาะเขาเลือกอุดก่อนเข้าใจไหมครับเนี่ย ดวงดาวอ่ะเขาจะบอกเรียกอุดก่อนอันดับแรกเพราะว่ามันแสดงผลตั้งแต่แรกส่วนคือมันมีพรสวรรค์ในตัวแต่ว่าเกษตรคือการฝึกฝนนะครับเพื่อให้ได้มา อ่ะอันนี้คือหมายถึงต้องพยายามเนาะแต่คนที่เป็นอุดเนี่ยเขามีเสียงที่ดีอยู่แล้วเขามี sense ในการที่แบบ present ตัวเองออกมาแล้วมันดูดีเลยนะครับแบบไม่เคยไม่เคยประกวดแต่ว่าอาจจะฝึกฝึกมาบ้างอะไรแบบนี้อ่านี่แหละคือโดดเด่นที่สุดเขาจะเลือกอันนี้ก่อนโอเคนะ ต่อไปเรื่องของการเงินครับการเงินของคุณเนี่ยเป็นดาวอังคารอังคารมาตกเรือนตำแหน่งเกษตรในเรือนสุภะก็ดีมากมีผู้ใหญ่ให้โอกาสช่วยเหลือทางการเงิน ปูทางให้ดีเลยครับแต่ มันประจวบเหมาะกับดาวอริมากุมกับสุภะด้วย หมายความว่าก่อนที่คุณจะได้ไม่ง่ายนะครับมันต้องฝ่าฟันอะไรบางอย่างและต้องขัดแย้งอะไรบางอย่างและจะต้องมีการไม่เห็นชอบกับคนรอบข้างอีกด้วยเพราะดาวมฤตยูพลิกผันก็แปลว่าทำให้มันเกิดคู่ศัตรูนะครับคู่ศัตรูตรงนี้มีสิทธิ์แตกแยกแตกหักกันบางทีอาจจะแตกหักกับผู้ใหญ่ หรือบางคนอาจจะแตกหักกับสังคมรอบข้างแต่เราจะได้สิ่งนั้นมาเช่น สมมติว่า เราแข่งกับเพื่อนร่วมงานกันเนี่ยโดดเด่นเราโดดเด่นแซงมาเลยปุ๊บผู้ใหญ่เลือกเราแต่เราจะอาจจะแตกหักกับคนที่เป็นคู่แข่งกับเราเป็นเพื่อนเราเองนั่นแหละอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเราได้ดีกว่าเขาเขาก็เหมือนกับว่าเอ้าฉันอุตส่าห์ทำมานานฉันก็โดดเด่นกว่าเธอแต่ทำไมหัวหน้าเลือกเธอนู่นนี่นั่นอ่ะก็จะมีการแตกคอกันอย่างนี้ก็ได้หรือบางคนมีปัญหากับผู้ใหญ่เองเลยก็ได้ครับอันเนี้ยก็มีแล้วแต่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามันจะเป็นสองอย่างนี้คือสังคมเพื่อนฝูงรอบข้างและรวมถึงผู้ใหญ่จะมีการแตกแยกอะไรบางอย่างแตกหักกันบางอย่างนะครับดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ ศัตรูอันดับหนึ่งในทางโหราศาสตร์ไทยเท่านั้นนะครับโหราศาสตร์อินเดียไม่ได้บอกว่าเป็นศัตรูเป็นคู่กลางดังนั้นหมายความว่าแตกหักแตกแยกอุบัติเหตุผ่าตัดมีทั้งหมดแต่อย่าเพิ่งตกใจวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาถึงยี่สิบเจ็ดพฤศจิการะวังเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงแต่วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนจะเบาลงแปลว่าใคร จะเดินทางไกลโดยเฉพาะทางไกลนะเพราะพฤษภาเล็งกับทางใกล้ด้วยทางใกล้ทางไกลโดนหมดนะคนราศีมีนเหมือนราศีกันนั่นแหละโดนเหมือนกันสิบเจ็ดพฤศจิกาถึงยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา แนะนำว่าไปแค่ทำงานไปแค่ซื้อของ กับอย่าไปในสิ่งที่ไม่จำเป็นโดยเฉพาะราหูคือตอนกลางคืนมันจะเป็นวินาศคือชีวิตจะพังทลายเพราะคุณไปในยามวิกาล จำไว้นะแค่สิบวันเท่านั้นนะครับ แนะนำว่าอย่าไปปาร์ตี้อย่าไปอะไรที่มันแบบ กงเหล้ากับเพื่อนกลางค่ำกลางคืนอย่ากลับบ้านอย่าไปมันมันเสี่ยงอันตรายยี่สิบแปดพอได้แต่ต้องมีสติขับรถระมัดระวังโฟกัสกับการขับรถนะครับแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงในการเดินทางก็จะดีนะครับโดยเฉพาะทางไกลแต่ทางใกล้ก็โดนนะอืมก็เอาเป็นว่าอุบัติเหตุอย่างอื่นยังมีอีกหกล้มเขาเขียวแขนชนนู่นชนนี่ขาชนอย่างเงี้ยอาจจะมีการผ่าตัดได้ด้วยนะครับเพราะว่าเนื้อตัวแตกแยกก็หมายถึงการแตกหักแตกแยกทั้งทั้งพฤติกรรมทั้ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร relationship และรวมถึง เนื้อตัวด้วยก็จะแตกแยกก็คือการผ่าตัดนั่นเองก็ต้องเย็บมันเข้าไปนะครับดังนั้นเนี่ย ไม่ได้รุนแรงมากในวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะครับก็เอาเป็นว่าระวังสิบวันอันตราย สิบเจ็ดถึงยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนก็แล้วกันครับ ส่วนสุขภาพเนี่ยนะครับดาวศุกร์เป็นเกษตรวันที่สี่พฤศจิกาถึงยี่สิบ เจ็ดพฤศจิกาก็ระวังเรื่องสุขภาพก็คือ สาชามรณะระวังเรื่องของการติดเชื้อจาก คนในสังคมหรือเพื่อนก็หมายความหมายความว่าจะเข้าสังคมใดๆเนี่ยระวังตัวใครไอใครจามออกไกลๆหรือไม่ก็ใช้แมสก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องป้องกันตัวเองดีๆนะไม่หมายความว่าเชื้อไวรัสทั้งหลายนะครับ แล้วก็ เรื่องของโชคลาภโชคลาภเนี่ยเป็นลาภวินาศได้ดีจากออนไลน์ได้ดีจากต่างถิ่นแดนไกลใครไม่เดินทางมีอย่างเดียวคือออนไลน์แต่ถ้าใคร เขาเรียกว่าเดินทางต่างถิ่น ต่างประเทศอันนี้ดีมีโชคมีลาภครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ